สำหรับใครที่เป็นทาสแมวเนี่ยผมว่าควรมีเลยครับกับเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ อันนี้คือฝุ่นทั้งหมดที่ผมดูดออกจากที่นอนตรงนี้นะฮะผมก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้นะครับในการดูดซึ่งแรงดูดของเขานี่แรงมากนะผมเคยใช้เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาดูดแต่ไม่ออกขนาดนี้นะครับแต่เครื่องนี้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าแรงดูดของเขาแรงจริงครับผมและเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ยังสามารถฆ่าเชื้อโดยใช้แสงอัลตราไวโอเลตที่อยู่ด้านล่างของเครื่องและที่สำคัญเครื่องนี้เสียงไม่ดังนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนข้างห้องหรือข้างบ้านนะเสียงคือเงียบสุดครับนี่ก็คือจากที่ผมดูดฝุ่นมานะครับโดยใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำดูสิ่งที่ได้เลยครับโอ้โหทั้งขนแมวทั้งไรฝุ่นสุดยอดเลยครับแหล่งก่อภูมิแพ้โดยชัดเจนแต่บางคนก็เป็นภูมิแพ้นะทุกคนแต่ก็ยังอยากเลี้ยงแมวเอาเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ไปเถอะครับพิกัดอยู่ข้างล่างสามารถกดสั่งซื้อและเก็บปลายทางก็ได้